ดูโฆษณา สามสิบ วินาทีเพื่อเป็นกำลังใจให้นิชาหน่อยนะคะทุกคน ขอบคุณค่ะ
ผบ.ครับนายหญิงหนีอีกแล้วครับตอนที่ สี่ร้อยสี่สิบ สิงไพ่สือ ฉันมีวิธีฝังเข็มรักษาอาการปวดหัวได้อย่างสมบูรณ์ แต่อาจจะต้องใช้เวลาสักระยะ นายต้องฝังเข็มหนึ่งครั้ง ในสามวันเป็นเวลาครึ่งปีอย่างต่อเนื่อง ให้ฉันดูหน่อยเถอะ อาจจะช่วยได้ก็ได้ ยังไงวันแต่งงานของเราก็ยังไม่จบ ฉันจะรับการรักษาสามวันหลัง หลังจากที่เราไปเยี่ยมครอบครัวเธอ สิงไพ่สือ ไม่ได้กังวลเรื่องปวดหัวเลยเหรอ ผ่านไปสามวันแล้ว นายต้องให้ฉันรักษาให้ได้เลยนะ สิงไพ่สือ นายต้องรับปากฉันนะ ได้ ชิงโจ ฉันจะรับปาก ชิงโจ ได้คิดดูหรือยังว่าจะไปที่ไหนหลังจากที่เราไปเยี่ยมครอบครัวเธอแล้ว ฉันอยากไปที่สิงคโปร์ ได้ยินว่าที่นั่นวิวสวยมาก ไกลเกินไป เปลี่ยนเป็นที่อื่นนะ ต่อรถต่อเรือต้องเสียเวลาและยุ่งยาก เสียเวลามากด้วยนะ อยากนอนอย่างเดียว นอกจากนอนแล้วในสมองนายไม่คิดเรื่องอื่นบ้างหรือไงอะ คิดสิ ฉันอยากพาเธอไปพบแม่ของฉัน ใกล้ถึงแล้ว นี่เราจะไปไหนกันหรอ ตอนแรกที่เธอกับมู่ซื่อร่วมมือกันทำลายหลักฐานที่มั่นของฉัน ตอนที่ฉันหนีตายก็เผากระดูกของแม่ไปหมดแล้ว เธอถูกฝังอยู่ใต้ต้นพลัมในบ้านหลังเก่า ตอนนี้ฉันแต่งงานแล้ว ก็เลยอยากบอกให้หล่อนได้รู้ อะอะไรนะ ฉันทำให้แม่ของสิงไพ่สือไม่เหลือแม้แต่กระดูก สิงไพ่สือ ฉัน ฉันขอโทษนะ ฉันไม่ไปดีกว่า ฉันกลัวว่าแม่ของนายจะไม่ชอบฉัน ไม่ต้องห่วงนะชิงโจ ฉันแค่ชอบเธอ แม่ฉันก็ต้องชอบเธออยู่แล้ว แต่ฉันยังมีความลับบางอย่างที่ปิดบังเขาอยู่ ควรบอกเขาไหมว่าตระกูล ใช่เขียนจดหมายถึงแม่ของเขา ถ้าฉันให้เขารู้ว่า แม่ของเขาถูกบังคับให้ ตายเพราะคนตระกูลใช่ ไม่ ฉันจะปล่อยให้สิงไพ่สือจมอยู่ในความเกลียดชังและโศกเศร้าไม่ได้ มันคงจะดีกว่า ถ้าฉันไม่บอกเขาเรื่องนี้ บ้านหลังเก่าก็เป็นบ้านของคุณยายฉันเหมือนกัน วันนั้นเธอก็ไม่ได้ไปไหนอยู่แล้ว เธอก็ทำเหมือนที่นั่นเป็นบ้านของเธอได้เลย ขอบคุณนะสิงไพ่สือ ด้วยความยินดีอย่างยิ่งครับคุณภรรยา บ้านหลังเก่า โห สิงไพ่สือ มีบ่อน้ำในบ้านหลังเก่าด้วยเหรอ งั้นพอถึงฤดูปลูกถั่วเหลือง ฉันจะพาเธอมาบ่อยๆนะที่รัก ฉันชอบถั่วเหลืองแห้งที่บ่อน้ำ และฟังเสียงแตกของพวกมันมากที่สุดเลย ต้นไม้ต้นนี้เหรอ ใช่ เถ้าถ่านของแม่ฉันถูกฝังใต้ต้นไม้ เธอเป็นผู้ให้กำเนิดต้นไม้ต้นนี้
นางเอกมีความลับเกี่ยวกับเรื่องตระกูลไช่ ส่งจดหมายไปให้แม่ของพระเอกฆ่าตัวตาย ส่วนพระเอกก็ไม่ยอมบอกว่าทำไมถึงไม่อยากให้นางเอกตรวจโรคปวดหัวของตัวเอง เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปก็ต้องติดตามตอนต่อไปนะคะ